สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อยู่ที่เมือง luzern นะคะ ตอนนี้มาดู แม่น้ำค่ะ เดี๋ยวให้ดูแม่น้ำนะคะ แม่น้ำใส มากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้องห่านน้องหงส์นะคะ อยู่ในน้ำด้วย เห็นหรือเปล่าเอ่ย แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะกลับบ้านกันแล้ว อ๋อ อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ หงส์เต็มเลย เห็นหงส์ไหมคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น ภูเขาค่ะ ซึ่งวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไป เล่นหิมะเล่นสกีที่นั่นค่ะ โอเค บ๊ายบาย